ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอน
แค่ฟัง Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ
สาม สี่ ห้า อันนี้ละมั้ง ลายทางแขนยาว
กูเอง
ดีเลยมึงช่วยดูหน่อย มันอยู่ฝั่งไหนวะ เป็นไงมึง
ดีแล้ว เออมึงแม่เขา ให้มาตามไปคุยด้วยว่ะ แม่เขาจัดเซอร์ไพรส์คริสต์มาสให้มึงอะ
อ้าวเดย์ มานั่งก่อนลูก
ไหนวันนี้แม่บอกว่ามีอีเวนต์ไง
แม่ cancel เขาแล้ว วันนี้วันครอบครัวใครก็ทำงานกันล่ะ ปีนี้แม่ ทำงานเยอะปล่อยให้เดย์ต้องเวฟอาหารกินเองบ่อยๆวันนี้แม่เลยทำอาหารให้เดย์กินร้อนๆเลยนะ ลองจับดูสิ Merry Christmas นะลูกนะ อืม
แต่ปีนี้ เดย์เป็นเด็กไม่ดีเลยนะแม่
แม่ก็ ทำตัวไม่น่ารักเหมือนกันอะ กินข้าวเลยนะ เดี๋ยวหายร้อนหมด นี่ ของโปรดเลยนะ ลองชิมดูสิ ระวังร้อนนะลูก
โอเคครับ
อันนี้มาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เป่าให้ก่อนดีกว่า ลองชิมดูสิ เนี่ย
อืม
<laughs> กินเยอะๆนะลูกนะ
เออแม่ไหนนัดเพื่อนไว้ไหนไปก่อนนะ
เฮ้ย จะไปไหนวะ วันนี้วันครอบครัวนะเว้ย เนี่ย สตูเนื้อ ของโปรดมันไม่ใช่หรอ
คิดว่า ทุกคนลืมไปแล้วว่า สตูเนื้อของโปรดนายอะ
จะไปลืมได้ไงวะ มึงพี่กูนะ
ไนท์ มากินข้าวกับแม่ก่อนนะ นายก็ชอบสตูเนื้อไม่ใช่หรอ เดี๋ยวแม่ตักให้นะลูกนะ นี่ของโปรดนายอ่ะลูก ไหนลองชิมดูสิ มันอร่อยเหมือนเดิมไหม เป็นไง
อร่อยแม่
อร่อยก็กินเยอะๆนะลูกนะ นี่ เดี๋ยวแม่หั่นสเต็กให้นายด้วยนะ
ครับ
มีใครร้องไห้วะเนี่ย
แต่อะไรกูยังไม่ได้ร้อง อีกไว้อะ
โอ้ยลูกแง่
อืมเป็นไงเหมือนตอนเด็กๆเลยไหม
อร่อยเหมือนเดิม
<laughs> อืม กินเยอะๆไหนหยิบสลัดผักมาให้แม่หน่อยสิ
ได้ครับ
อืม นะ เละไปหมดเลยอ่ะ
โอ้แม่ เลอะเต็มปากหมดเลยเนี่ย โอ๊ย
จับตรงไหนมันเละไปหมดเลยอ่ะ
แม่เลอะหมดแล้ว
เฮ้ย
บอกแล้วสัญญาด่านบอส
ตาให้
เฮ้ยหมอก พี่กลับก่อนนะ
ได้พี่เดี๋ยวตรงนี้ผมเคลียร์ให้เอง
ได้เลยขอบใจมากลูกพี่เขารอฉลองอยู่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันเจอกัน
มันนี่คิดมากพี่ ถ้าจะโทรมาสั่งอาหารนะ ร้านปิดแล้วนะครับ
ขอโทษนะพี่ พอดีเปลี่ยนแผนไปฉลองกับแม่ อย่าโกรธผมนะ
อืม พี่เข้าใจ ไว้ปีหน้าพี่จะเป็นเด็กดีกว่านี้แล้วกัน เผื่อซันต้าจะใจดีกับพี่บ้าง
ถ้าซานต้าฟังอยู่ตอนเนี้ย พี่อยากขออะไรเหรอ
อืม ก็ คงอยากขอให้เดย์มาอยู่ข้างๆตอนเนี้ย มั้ง
พี่ว่าไหม คืนนี้พระจันทร์สวยนะ ลองออกมาดูสิ
เดย์
Merry Christmas
แล้วแม่
ผมบอกแม่ว่าจะมาฉลองกับจีอ่ะ ก็เลยนั่งแท็กซี่มาเองเลย แต่เอ๊ะ สงสัยผมจะมาผิดร้านแน่เลยอะ
มาไม่ผิดร้านหรอก ผมจองโต๊ะสุดพิเศษไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เชิญด้านใน เชิญนั่งครับ
ฝากหน่อย เออ
นี่พี่นึกว่าจะโดนชิ่งมาแล้วนะเนี่ย
ที่นี่เขาปล่อยให้ลูกค้านั่งเหงาคนเดียวเหรอ หึ
ก็ถ้าผมนั่งด้วยเนี่ย ก็จะไม่ใช่พนักงานแล้วสิ
แล้วอยากเป็นอะไรอ่ะ
อยากได้ feel ดินเนอร์กับแฟนอะ พอได้ไหม
อืม ก็ได้มั้ง เคยซ้อมแล้วนี่
เนี่ยพี่ทำเองหมดเลยนะ นี่พี่ลุ้นนะเนี่ย ตั้งแต่พี่ทำอาหารมายังไม่เคยโดนลูก Top Chef ชมสักครั้งเลยอะ หึ เป็นไรไม่อร่อยเหรอ
ไม่ แต่ผมว่านะ จานเนี้ย ถ้าให้ติอย่างหนึ่งเนี่ย คงมีแค่เรื่องเดียว
เรื่อง
ทำไมไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกอะ หึ
ครับ
อืม
งั้นถ้าชอบอ่ะก็กินเยอะๆเลยนะ แล้วเดย์ไม่ต้องเกรงอ่ะ ถึงเดย์กินเลอะยังไง ก็ยังน่ารักอยู่ดี
กินไปเลยไปไม่ต้องพูดมาก
พี่ว่าพี่เข้าใจที่เดย์เคยบอกพี่แล้วอะ
อะไรหรอ
ก็ moment ที่มันดีมากๆจนอยากให้อยู่แบบนี้ตลอดไปเลยก็ได้ มันมีอยู่จริงๆนะ
โรแมนติกเป็นด้วยเนี่ย นี่ขนาดยังไม่เห็นของขวัญของซานต้านะเนี่ย
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
อืม
งั้นแสดงว่าวันนี้พี่เป็นเด็กดีเหรอ
เป็นเด็กดีสิ หลับตาก่อน ห้ามขี้โกงนะ หลับตายังเนี่ย
หลับแล้วครับ
ลืมตาได้ ทาดา เป็นไงสวยไหม ผมเพ้นเองกับมือเลยนะ นี่ตอนใส่อ่ะจะได้คิดถึงผม อืม
เดย์
ผมเป็นคนขอให้เดย์เขามาเองครับ
โรงพยาบาลโทรมาบอก เราได้ตาแล้วนะลูก
ผมแม่งยิ่งกว่าถูกหวยอีกว่ะ โอกาสไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
มันจะต้องโอเคครับคุณมน
ไม่ได้คุยอะไรกับพี่ป่ะ
ฉันก็แค่อยากจะหาคนที่ดูแลเดย์เขาได้จริงๆ
เป็นแฟน กับเป็นคนดูแล แม่งไม่เหมือนกัน
เดย์ไม่คิดหรอ ว่าปัญหาจะอยู่ที่พี่ก็ได้นะ ที่ดูแลเดย์ไม่ได้
ตื่นเต้นไหม
ครับ
เดี๋ยวเรามาเปิดตากันดีกว่า ค่อยๆนะครับ
ไม่เป็นไร ฉันก็แค่ต้องเข้าใจ ไม่เป็นไร เธอแม้ทุกอย่างที่ฝันไว้ ด้วยกั นไม่เป็นเหมือนที่ฝันฉันเข้าใจ คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ